สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว NUCHCHRE KOONTA ครูกศนตำบลศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลโนนเตยค่ะ
ขอนำเสนอแรงบันดาลใจในการทำงานค่ะ
Let's go ไปกันเถอะ
ไปหาแรงบันดาลใจกันค่ะ ในที่สุดเราก็เจอแรงบันดาลใจก็คือการให้โอกาสกับคนที่ขาดโอกาสพลาดโอกาสเข้ารับการศึกษา
ยังไง
ANT ant มดค่ะ
อ๋อ ant แปลว่ามดนะคะ
ค่ะ การศึกษาไม่ใช่เพียงแค่การให้ความรู้ แต่คือการให้โอกาส โอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้เรียน ให้ความรู้แก่ผู้เรียน ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในระดับพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง รวมไปถึงการประกอบอาชีพ เป็นแสงสว่างให้กับชุมชน ร่วมกับภาคีเครือข่าย โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน และกิจกรรม Learn to Earn จบแล้วมีงานทำค่ะ ค่ะสำหรับความภูมิใจในอาชีพนะคะ ก็คือการได้เห็นผู้เรียนประสบความสำเร็จ คือการได้เรียนต่อใน
จ้าได้ไปเรียนกศนแล้วก็ดีดีค่ะ
ระดับที่สูงขึ้น
คุณครูเพิ่นก็ให้ความรู้กันดีดีค่ะ แนะนำอีหยังหลายอย่าง ก็ได้ความรู้มาหลายเติบ คุณครูเพิ่นก็ใจดีเด้อค่ะไผบ่ทันได้เรียนก็ไปเรียนเด้อค่ะ
สู้ทุกงานบอกเกี่ยงเลยแค่มี ชีวิตไม่มีไรง่ายถ้ามึงอยากสบายมึงต้องดิ้นรน ไม่ต้องสู้แข่งกับใครหลายคน แต่มึงต้องสู้กับตัวมึงเอง
3ต้องมีระบบข้อมูลนะคะ
สุดท้ายก็อยากจะบอกว่า ถ้าคุณเครียดกับงานก็หันมาเต้นบาสโลปนะคะ ตามนโยบายผอ.จังหวัดนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมด้วยค่ะ ขอขอบคุณ